จากแวดวงการศึกษาคุณผู้ชมมาดูผลกระทบจากน้ำท่วมที่อำเภอแวงใหญ่ตอนนี้ระดับน้ำก็ยังไม่ลดลงมากเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชมจากสัปดาห์ที่แล้วที่มีฝนตกลงมาก็ทำให้น้ำท่วมขังนะคะแล้วก็ไปกระทบกับหลากหลายพื้นที่ค่ะโดยเฉพาะพื้นที่ตรงนี้ที่เรียกว่าได้รับความเสียหายอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะก็คือพื้นที่การเพาะปลูกผักหวานค่ะในพื้นที่อำเภอแวงใหญ่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมหลายแสนบาทเลยทีเดียวค่ะขณะที่เจ้าของสวนนะคะคุณผู้ชมก็ทำอะไรไม่ได้หรอกทำได้เพียงแค่รอเวลาเท่านั้นนะคะให้ทางหน่วยงานภาครัฐได้ไปเร่งระบายน้ำให้มันลดลงนะคะขณะที่ทางด้านนายกอบตคอนฉิมตอนนี้ก็ต้องวอนให้หน่วยงานภาครัฐหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยแก้ปัญหาด้วยค่ะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมไปดูสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ตำบลคอนฉิมอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นนะคะซึ่งก็มีนายชัยวัฒน์ดอกไม้งามนายกอบตคอนฉิมพร้อมทั้งคณะกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะก็เข้าไปสำรวจพื้นที่นาและสวนเกษตรของชาวบ้านค่ะที่ถูกน้ำท่วมขังและก็ได้รับความเสียหายโดยลงไปพื้นที่ที่ปลูกผักหวานป่านะคะของนางสุวรรณีวอนนอกอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะซึ่งคุณสุวรรณีนะคะก็ปลูกผักหวานไว้สี่ไร่ทำนาอีกสิบสองไร่ถูกน้ำท่วมขังมาสองอาทิตย์แล้วคุณผู้ชมตอนนี้นะคะสภาพต้นผักหวานก็เริ่มเฉาไม่สามารถเก็บยอดได้ค่ะ คุณสุวรรณีวอนนอกบอกนะคะว่าปลูกผักหวานมากว่าสิบปีแล้วค่ะน้ำไม่เคยท่วมเลยแต่ปีนี้เนื่องจากฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันทำให้มีน้ำท่วมขังตามท้องนาแล้วก็ตามห้วยหนองรวมไปถึงมวลน้ำจากอำเภอแวงน้อยก็ไหลมาสมทบที่ลำห้วยเอียน น้ำก็เอ่อเข้าท่วมที่นาแล้วก็ท่วมสวนผักหวานจนตอนนี้เสียหายสี่ไร่แล้วก็คุณผู้ชมบ่อที่เลี้ยงปลานิลไว้ สี่พัน ตัวเลี้ยงมาสาม สามปีแล้วนะคะคุณผู้ชมกะว่าปีนี้นี่แหละเดี๋ยวจะจับขึ้นมาขายก็มาถูกน้ำท่วมก่อนนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ปลาก็ไปกับน้ำแล้ว ผักหวานก็จะเก็บขายในช่วงเดือนพฤศจิกถึงเดือน มิถุนายนของปีหน้า
ครับ
แต่ปีนี้เก็บไม่ได้แล้วคุณผู้ชมทำให้นะคะสูญเสียรายได้กว่า สี่แสน บาทค่ะก็เลยอยากจะวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะคุณผู้ชมเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านด้วยด้วยการอาจจะไปขุดห้วยเอี่ยนให้ลึกหน่อยขยายสะพานออกให้กว้างน้ำจะได้ระบายไปตามธรรมชาติได้เร็วก็จะไม่ท่วมที่นาแล้วก็ที่สวนของชาวบ้านค่ะ
ขณะที่นางพรทิพย์รือวิเศษนะครับอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นชาวบ้านอีกรายนะที่ปลูกผักหวานป่าในพื้นที่เนี่ยประมาณหนึ่งไร่ บอกว่าน้ำท่วมพื้นที่สวนเนี่ยมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่แห้งนะครับน้ำยังขังอยู่ในสวนจนผักหวานเนี่ยเริ่มเฉาตายใบเนี่ยเหลืองหมดแล้วนะครับทำให้ปีนี้เนี่ยน่าจะเสียรายได้ไปเป็นกว่าแสนบาทนะฮะเพราะว่าทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเก็บผักหวานขายส่งให้แม่ค้าในราคากิโลกรัมละสองร้อยบาทแต่ปีนี้น้ำท่วมขังคงเก็บไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเก็บได้เนี่ยราคาก็จะแพงกว่าทุกปีที่ผ่านมานะครับจึงอยากให้มีการแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านด้วยการเร่งระบายน้ำให้ออกไปโดยเร็วไม่เช่นนั้นนะครับน้ำท่วมขังในสวนในนาข้าวก็จะเสียหายตามไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นายชัยวัฒน์ดอกไม้งามนายกอบตคอนฉิมบอกว่าช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับน้ำจากปริมาณฝนที่ตกติดต่อกันหลายวันและมวลน้ำจากทุ่งพึงพืชนะครับได้ไหลผ่านลงมาในพื้นที่ห้วยหนองเอี่ยนนะฮะที่อยู่ในพื้นที่ตำบลนาเพียงใหม่นาเพียงนะฮะ
ค่ะ
ตำบลคอนฉิมแล้วก็ตำบลแวงใหญ่ซึ่งเส้นทางน้ำสายนี้นะฮะจุดสิ้นสุดคือจะไหลลงนำน้ำชี แต่น้ำเนี่ยเอ่อล้นท่วมพื้นที่ไร่นาแล้วก็ไร่สวนของเกษตรกรรวมทั้งชาวบ้านนะฮะที่เพาะปลูกก็เพราะว่าจุดที่ที่เป็นสะพานนั้นแคบนะครับเมื่อมวลน้ำมีปริมาณมากมารวมกันนะฮะทางที่น้ำผ่านตรงสะพานแคบเนี่ยจึงระบายได้ช้าเอ่อท่วมไปเป็นวงกว้างนะครับท่วมที่นาชาวบ้านกว่า
ค่ะ อืม
สองพัน ไร่บ้านพักอาศัยเนี่ยที่สร้างในสวนก็ถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายหลายหลังนะครับรวมทั้งท่วมสวนผักหวานซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอเนี่ยจนได้รับความเสียหายเช่นกัน ก็อยากขอความช่วยเหลือไปยังรัฐบาลนะครับจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งขณะนี้ก็รักษาการนายกรัฐมนตรีนะฮะพิจารณาช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ตำบลคอนฉิมอำเภอแวงใหญ่ขอนแก่นด้วยการขุดลอกห้วยหนองเอียนนะให้ลึกแล้วก็กว้างกว่าเดิม
ค่ะ อืม
ขยายสะพานให้กว้างขึ้นนะฮะทำสะพานให้ยาวขึ้นกว่าเดิมเพื่อให้น้ำเนี่ยมันไหลสะดวกแล้วก็ไม่เอ่อท่วมที่นาแล้วก็บ้านเรือนของประชาชนอีกนะครับ
ค่ะ